มาแล้วมาใหม่แบบสับ สวัสดีครับ ผมชาร์ปเทคนิค support จาก U Supply นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายสินค้านะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ของ IMOU นะครับตัวนี้นะครับ สามารถทำงานอะไรได้บ้างไปดูเลยครับ เจ้าแผงโซลาร์เซลล์ FSP11 นะครับ ก็ตัวนี้รองรับ IP65 นะครับกล้อง Cell 2 นะครับ ก็สามารถรองรับการใช้งานนะครับกับกล้อง Cell 2 นะครับ เป็นกล้องแบตนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นกล้องแบตนะครับ ตัวนี้ก็จะชาร์จแบตให้กับตัวกล้อง Cell 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันเลยนะครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็จะมีขานะครับ แล้วก็ตัวแผงนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือใช้ขานะเอามาขันติดได้เลยนะครับ สามารถทำเองได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวสายนี้นะครับ ก็สามารถเสียบกับกล้องได้เลยนะครับ นี่รูปกล้องนะครับ ก็สามารถเสียบได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นสถานะในการชาร์จนะครับ เรียบร้อยครับ การเชื่อมต่อนะครับ ก็เข้ามาที่แอป IMOU นะครับการ เชื่อมต่อเข้ามาที่แอป IMOU นะครับ ก็กดที่รูปบวกเลยนะครับ กดที่รูปบวกนะครับ แล้วก็กดสแกน QR code ด้านหลังอุปกรณ์เลยนะครับ พอสแกนเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะค้นหาอุปกรณ์นะครับ การเชื่อมต่อแบบไม่ใช้ Wi-Fi นะครับ กดเข้ามาที่แอป IMOU นะครับเลือกที่รูปคนนะครับ แล้วก็เลือกที่กระเป๋าเครื่องมือนะครับ แล้วก็เลือกที่ LAN นะครับ LAN Line แล้วก็เลือกค้นหานะครับมันจะมีสัญญาณของอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดที่สัญญาณเลยนะครับ ตัวนี้เราจะตั้งเป็นรหัสผ่าน อะไรก็ได้นะครับ เพียงแค่นี้ก็เชื่อมต่อเสร็จสิ้นนะครับ ก็ เป็นการเชื่อมต่อกล้องแบบไม่ต้องใช้สัญญาณ Wi-Fi นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตในการเชื่อมต่อนะครับ ไว้เจอกันใหม่หน้าส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ